สวัสดีจ้า มื้อนี้สิมาย่างกุ้งลายเสือพี่น้อง ได้มาจากร้านอาเซียเมื่อวานนี้เนาะค่ะพี่น้อง กุ้งก็แช่แข็งละจ้าพี่น้อง น้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะค่ะเนาะ กุ้งลายเสือจ้า กุ้งลายเสือพี่น้อง โลหนึ่งเด้ค่ะนี่ เนี่ย ย่างเตาผิงเด้อจ้าพี่น้อง เอาอันกระดาษฟอยล์ย่างเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง กุ้งลายเสือย่างเนาะค่ะเนาะ เฮาก็เอามาย่างบนเตาผิงนี่ค่ะพี่น้อง นี่ สวัสดีจ้า มาเด้อค่ะ เด้อ มากินข้าวนำกันบัดนี้พี่น้อง กินข้าวเผากุ้งเนาะค่ะเนาะ กุ้งเอาไปเผาเตาผิงพี่น้อง กุ้งลายเสือเผาเนาะค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้อง ข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้องเนี่ย กินข้าวเหนียวเนาะจ้าเนาะ ผักกะแยง ผักบัวโหระพาเนาะค่ะ โหระพาพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อจ้า แซ่บๆ พริกขี้หนูสวนนี่จ้าพี่น้องนี่ จ้ำสวยๆ เอาเนาะค่ะเนาะ เนี่ย น้ำจิ้มซีฟู้ดใส่น้ำปลาร้านำเด้อพี่น้อง มันจั่งนัวเนาะ ข้าวเหนียวจ้ำ กุ้งพี่น้อง ตัวใหญ่ๆ กุ้งลายเสือเนาะ แต่บ่สดดอกพี่น้อง เขาแช่แข็งมาเนาะค่ะเนาะ แต่ก็คืออย่างแหม ปีละเทื่อเนาะค่ะ นานทีปีหนนะพี่น้อง จ้ำก่อน มือแกะบ่ได้ค่ะ ถือโทรศัพท์ <laughs> มาแล้วจ้าพี่น้อง ข้าวเช้า ข้าวเที่ยง ข้าวแลงแล้วเลย ติดตีละครั้งแมงๆ อยู่ 11 โมงเช้าเนาะจ้า โอ้ เที่ยงพี่น้อง ข้าวเที่ยงพอดี กุ้งลายเสือ กุ้งลายเสือพะนะพี่น้อง บ่สดดอก แต่ว่าหัวมันขาดล่ะพี่น้อง ก็แซ่บอยู่ล่ะ เขาว่าเขาเอามาใหม่ๆ ก็สิซื้อนะพี่น้อง หวานอยู่ สดอยู่ดอก แต่เขาแช่มาเนาะ แซ่บของเขาอยู่พี่น้อง กินกับข้าวเหนียวคือเก่า <laughs> นึ่งข้าวเหนียวอันแต่เมื่อวานเอามาอุ่นอีกพี่น้อง บบนึ่งเพื่อเนาะค่ะเนาะมันจังบ่ได้นั่น แค่อุ่นซื่อก็ได้กินเร็วนะเวลาหิวแม่พี่น้อง พริกขี้หนูสวนผสมกับพริกจินดา ใส่รากผักชีเนาะค่ะพี่น้อง กระเทียม หอมหอม น้ำตาลปี๊บเนาะค่ะ น้ำตาลโตนดแม่พี่น้องใส่แม่ มาหาแต่ไปดังถ่านยากพี่น้องมันมีเตาผิงเนาะเฮาก็เอามาย่าง ซื้อมา2แพ็คพี่น้องแพ็คหนึ่งอันที่บ่มีหัวเนาะค่ะ อันนี้เอามาย่างแพ็คนั้นเอาไว้ผัดเนาะค่ะพี่น้อง ตัวใหญ่แซ่บอยู่พี่น้องเนื้อหวานๆอยู่ หวานอยู่เนาะจ้ะ โลหนึ่งล่ะจ้ะแพ็คหนึ่งพี่น้องมันมี18ตัวเนาะจ้ะ16ตัวพี่น้องมันเป็น18กินคนเดียวสะใจไปเลยพี่น้องกินให้อิ่มเลยสมใจอยาก ก้อยบักหอยก็แซ่บแซ่บพี่น้องซื้อมา ปลาหมึกอันตัวใหญ่ๆแม่พี่น้องปลาหมึกกระดองแม่ ตัวใหญ่ๆพี่น้องจับแล้วจับอีก เกือบ30ยูโรถอยเลย แต่กุ้งนี่16ยูโรเด้อพี่น้องนี่ เนี่ยแพง16ตัว ถูกตัวละ1ยูโร ตัวใหญ่เลยพี่น้อง ตัวใหญ่เลยจ้ะ อยากหยังก็ซื้อกินโลดเนาะพี่น้องเนาะ เฮาบ่อยู่ฮอด100 ปีดอกพี่น้อง แล้วแต่คิดอยากกินโลดเนาะพี่น้องยามเจ็บยามไข้อ้าปาก หยังก็บ่ได้เนาะพี่น้อง <laughs> เนี่ย กินมันลงไปโลดเนาะ ซ้ำกินได้วะ เฮาบ่ได้กินทุกมื้ออดสาซื้อเอาพี่น้อง ข่อยก็อยากอยากแต่ข่อยอดบ่ได้ข่อยซื้อแล้วพี่น้อง แพงอยู่ว่าแพ้ล่ะแต่อยากกินเนาะพี่น้องเฮาเฮ็ดจั่งใดได้เนาะ <laughs> แซ่บคือเก่าจ้าพี่น้อง กินโลดเนาะ <laughs> มาเด้อมากินเพื่อตัวสองตัวกินนำกันพี่น้อง ที่จริงแล้วเขากินเมี่ยงเนาะต้มข้าวหนมจีนเนาะค่ะอันนี้ยายกินกับข้าวพี่น้องมันจังอุ่นท้องเนาะ หวานอยู่เหรอพี่น้อง หวานแจ่วใส่ผงนัว <laughs> แซ่บอยู่จ้า ผักกระแยง เอาละเนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้ซ้ำนี่ละจ้าขอเวลากินต่อคือเก่าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงปังๆสุขสุขคนลำลำรวยๆเด้อจ้าคลิปนี้ยายก็ฝากไว้ซ้ำนี่ละจ้าสวัสดีจ้า